โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางสองวรรณภูมินะครับผม
คือหมด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ตอนนี้นะครับผมเรากำลังเดินทางต่อนะครับอุ้ยนาขึ้นยื้อเนี่ย เขาบ่ยื้อได้แล้วเนาะภาษามันหลอกก็ซื้อ <laughs> ใช่ครับผมเดินทางต่อนะครับ ขอบคุณวันนี้
มื้อนี้วัน
แม่พรนะครับ อาหารอร่อยๆนะครับผมก่อนเดินทางไปที่
วงสรวงมีแต่เป็นอัน
ก่อนเดินทางไปที่
ยิงเก่าใจยิง
สุพรรณบุรี
ฮะ
สุพรรณบุรี
ไม่ใช่
สุพรรณบุกม
ไม่ใช่
สุพรรณบุรี
เฮ้ย
ถูกแล้ว
งานทุ่งนาเด้ช่วงนี้
<laughs> ได้เล่นแล้ว
ถ้าฝนตกไปร้อยเอ็ดมีแต่แบบนี้
นะครับผม ตอนนี้เราเดินทางมาทั้งหมดนะครับผมพระอีกปามี่น้องลบแล้วก็เอมมี่นะครับ
งานร้อยเอ็ด รถใหญ่ไปลงแต่งานหน้า แต่ดีแน่แบบว่าปีนี้บ่ทันฝนตกห้ามบ่ม่วง
แล้วก็ พี่ใหม่นะครับผม
ป้าด
มาขับรถวันนี้นะฮะฝากกำลังใจให้กับพี่ใหม่ด้วยนะครับผม
จากที่ว่า จากคนก้มผอมอ่ะ
ชีวิตนี้ฝากไว้กับพี่ใหม่ <laughs>
อ้วน ว่าจะนี้ คนก็สิตายคนไปคุมแบบเก่า
จะหลับแล้ว
ฮะ จะหลับแล้วใครขับรถ <laughs> ไม่มี
เมื่อก่อนเนี่ยถ้าไปลาดบางเสียเขาจะบ่ให้ออกจากทางเลย
สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางไป
นั่งด้วยกันหลายๆคนหนึ่งแสบ
สุพรรณบุรี
โบโล
ถ้ามันมีผู้ชายยางมากปุ๊บเพิ่นลุกออกจากปาก
นะครับผมแน่ สุพรรณบุรีอีกประมาณกิโลครับ
ประมาณ400 โล เราต้องสู้
เห็นระยะทาง เบิ่งทางสิไป
โอ้แม่ไปญี่ปุ่นเขาบอกว่า
คือไกลแท้นอ
ยังวะ อามี
ไม่น่าเชื่อครับผม 400 กว่าโลครับผม
แม่ไปญี่ปุ่นเขาบอกว่าลูกค้าฟิลิปปินส์
จับจากงานมากนะครับผมอยู่ภูสิงห์600กว่าโลนะครับ
เออตะกี้แม่
ใช่
วันนี้คือวันเดินทางจริง
คือในแห้งเหรอ
ๆ นะครับผมของเฮา
ถ้ายังผ่านเนี่ยเขาจะบอกว่าอยู่ความฟิลิปปินส์เขาจะมาสิ
นะครับผมเป็นจังไดบ่นี่ เออเป็นจังได
ฟิลิปปินส์ หนาคือฟิลิปปิโน
เออนอนเบิดทางครับขอบคุณครับ
ก็เลยบอก from Thailand
เช็คบิลเลยก็ได้ครับ
From Thai from I come from Thailand.
เด็กฟิลิปปินส์เนาะ
ไม่เหมือนแม่อะ
ฮะ
ไม่เหมือนแม่เลย
ไม่ เท่าไหร่ อัน
เดินทางสิไป คือไกลแท้นอ
อัน
เร็ว
จ้างเฮ็ดผมใหม่นี่ครั้งแรก3,000เนี่ย
แต่ว่าแม่
ท่านได้เฮ็ดอีก
เห็นผมเห็นผมแบบนี้คือดิผมว่า
บ่ทันมีเวลาเฮ็ดซื่อ
ผมช่วงนี้
แบบนี้ละแม่ไม่ต้องเห็น
ๆเป็นคนมักผมหยอง นะ
เสียหายครับ
เมื่อก่อนนั่นผมตรงไงที่ลงภูเก็ตผมตรงทีนี้
เอา
หน้าเลย
มันจ้าง
เอาจิ้นกันบ่นี่ จิ้นกันบ่นี่คือเป็นจังซี่อะ
กิน
ฮะ
กิน
ลูกชิ้นบ่
อืม
อืม โอ้วะ
ไว้ค่าน้ำมัน
อุ้ย แม่พรขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวจะตามรอบเอาไว้ก่อันเดี๋ยวล้มมา
ขอบคุณคร บ ขอบคุณแม่
อูลิน
วันนี้ขอบคุณแม่พรนะครับสำหรับ อาหาร
คุณ
เยอะเลยจนได้ห่อ
อาหาร
จนในหอ
อร่อย
กินไปน้ำหอไปน้ำไปน้อง
แม่พร
มันเสียดายไหมครับ ที่พ่อยามกินข้าววงนะครับเนาะ ที่พ่อยามกินข้าววง ยามบ่มีกับข้าวจั่งซี้นะครับผม
ข้าวเสร็จแล้วก็ต้องกินหวานใช่ไหม
คือนิสัยแบบ นิสัยแบบนิสัยบ่ได้แบบว่า
ไปกินกาแฟ
ถ้ากินแล้วแบบอิหยังบ่เหลือแบบ
เปรี้ยวมาก
ต้องได้ห่อนะครับผม
อันนี้
ห่อไปนี่กินบ่กินก็ช่างต้องได้ห่อซะก่อน
โอนให้แม่จะ
เพื่อแบบบางเที่ย
เพื่อน
มันได้กินอีหลีนะครับผม
เนื้อย่าง โอนให้
มันยามเราหิวข้าวสิมันก็ได้กินนะครับ
จะได้ไปเขาที่
เซเว่น
เช็คดู
นะ
มันต้องแบบ ประหยัดแล้วแหละเนาะแบบที่พ่อยามเราแบบ
มันไม่ได้ของอะไรสองคือ
ช่วงที่เราไม่มี
หลาว
กับข้าวกินอย่างเงี้ยมันก็แบบ
หามันก็ประกอบ
อา
เอา
ประชาชน
อันนี้สัญญาว่าโอนเขา
มีเดินทางต่อ400กว่าโลครับแม่แม่เอ๊ยนะครับเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อนะครับผม
แล้วก็ค่อยโอนให้เพิ่น สำคัญก็
มันจะได้
มื้อนะครับ
สำคัญก็อีกตรงเก็บใหม่ไง
เขาอยู่ มันจะไปเขาอีกขั้นหนึ่งเนี่ย
400โลก็สิพู้นล่ะ ตอนนี้ก็บ่าย
จะได้ไปเขาขั้นหนึ่ง นี่ขั้นหนึ่งจะได้ไปเขา
โอ้โฮ ตอนนี้10โมง 10โมงกว่าๆแล้วครับ10โมง15นาที
ก็
เดี๋ยวโอนให้
ก็ไปฮอดก็สิประมาณ
เดี๋ยวไปพันเดี๋ยว
บ่าย 3ครับบ่าย3พอดีบ่าย3กว่าๆ4โมงพู้นล่ะครับ กว่าจะถึงที่พักนะครับ
ติดธนาคาร
เราเดินทางต่อ
ว่าแบบ ไปกดอยู่เมือง
แม่มา
นะคร
เลยั
บ
กิน
เอาเงินสดไปกินบ่ล่ะ
นี่
มีอยู่
อ้าวก็ถือนี่ใช่ไหม
เอาไปซื้อนะ
ก็ถือนี่ใช่ไหม นี่นะครับ อ้าวมันคือย้อนแสงแท้บัดนี้
นี่แหละฟิว
เอาไปกินขนมจีนต่อ
ก็จะมีลาวๆประมาณ
เนี่ยบรรยากาศเมืองนอกมันก็มันแบบ แต่คือบ้านเฮานั่นแหละ
บ่นะ
เพียงแต่ว่าอากาศมัน
มันหนาวแหม อากาศมันเย็นมาก
อันนี้มันอยู่ทางบนเนี่ยไงยามมื้อเช้าผู้บ่าว อยู่แต่เด็กเขาพาไปไหนแต่ไปนอร์เวย์บ่ได้
โอ้หน้าเหยอะแรงครับอยากเช็ดหน้ามากครับตอนนี้นะครับ
ไปหลาย
อยากเช็ดหน้ามากๆ เดินทางต่อ รู้บ่น้อ
ไปใหม่แดงหลาย ไปงานแดง จนไปเด็กๆโอ้ยมือแดง ดีใจ ถามว่าสิพาไปญี่ปุ่น
เออ Say hi อาริกาโตโกซัมอ้าวบ่แม่นอันนั้นมัน
เพราะว่าไปคนเดียวบ่ไปหรอกเพราะว่าจำพวกโตมันเก่งไงเวลาเขางานที่เพิ่น
ไม่บอกว่าเป็ด
บ่แม่น คิดไปนำนั่นน่ะมือมันเปลี่ยนภาษา
อุ๊ย นางเอกจั่งใดจั่งเป็นจั่งซี้ <laughs> ฮะ นางเอกจั่งใดจั่งเงียบจั่งซี้ โอ้เสียภาพพจน์เบิดเลย <laughs> เสียภาพพจน์หมดเลยอะ จั่งใดนางเอกเอมี่จั่งไปพูดจั่งซี้นะพี่น้องเนาะ อ้าว ฮะให้ไม่ทำอะไรใช่ไหม อ้าวไม่จนเราไกลแท้ แม่ไปจอดรถไกลมากนะครับผม วันนี้เราเดินทางต่อ 400 กิโลก็แค่ปากซอยเพราะว่านอนหลับตลอดทางนะฮะ
ไม่ได้ขับ
เออห้องบริครับเพราะนอนหลับตลอดทาง
เรามีคนขับรถ
เออ คุณอ่ะ มันจะมีความขับรถซะเด้เติมน้ำมันก็บ่ได้เติมเองนี่พี่น้อง
เออ
บอกซื้อเลยระดับนี้เติมน้ำมันก็ไม่เติมเองฮะ
ทำไม
เพราะว่ามีเด็กปั๊มเติมให้เฮ้
เออ
<laughs> กูก็อยากเข้าดิ <laughs> อียังอีกเอา
โอ้ ยเอาหัวทัน
อียังอีก เออมีมุกอย่างอีกบอสิริมาดิ โอ้ยมุกยังเลยนะครับผม
เอา
น้องฮามอยน้องฮามอยอยู่ไหน
เต้นก็ติดรถ
พูดเลย
อ๋อที่เห็นบาปกัน
<laughs> เอาแม่ครับผมชื่อนี้ก็บอกมีอย่างไรนะครับผมพามาเวาน่วหัวมวนก้อนเดินทางไปที่
พี่ลบก็พูดเลยวะ
สุพรรณบุรีฮะ
เอาผ้าห่มเข้าไปให้หมานอนไหม
เออก็นั่นแหละ
โอ้ย
ที่จะเอาผ้าห่มคนไปให้มานอน
อุ้ยมันหอนด้วยนี่ข้างในนะ
มันร้อนมันร้อน
ร้อน
มามัน
เอา
ร้อนมาก อ่ะนะครับผมคลิปนี้บ่มีอย่างไรครับผมขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับผมจากแม่แม่สุขุสุขคนนะครับผมทางช่องมดวรรณภูมินะครับ ลงไปเนาะแม่เนาะลงเรื่อยๆนะครับผมมือใดลงแน่บ่ได้ลงแน่ก็อย่าว่ากันเด้อโอ้สภาพหน้าครับผมโอ้สาเบิ่งเอาเด้อแม่เด้อเบิ่งแน่ โอ้ยบัดอยู่เทิงเวทีสมาเหลี่ยมมองมองผู้จบผู้งามแท้บัดพอลงจากเวทีแล้ว เออมันก็หยืออีหลีแท้บัดเด้อก็บ่อยากอายหน้าเด้อครับเอ้าคลิปนี้ไว้สักนิดสักก่อนแม่ครับผมเนี่ยเป็นเซนาเซตาสักกันแล้วกันครับขอบคุณทุกการรับชมกันแล้วกันครับ